สนับสนุนโดย เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล ตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
ข่าวเย็นอมรินทร์วันนี้สุดโหดสองคนร้ายด่าหนุ่มขนอ้อยขี้โม้จังก่อนย่องปาดคอจากทางด้านหลังวิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือจากพ่อค้าส้มตำ
หนุ่มจัดฉากฆ่าเน็ตไอดอลสาวตายคาคอนโดหรูก่อนกลับห้องเมียหลวงไปยิงตัวเองตายหนีความผิดเพื่อนฝ่ายหญิงเผยฝ่ายชายเคยลั่นวาจาไว้มีแต่ความตายเท่านั้นที่พรากจากเราได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับคุณต้นปฏิภาณดิฉันกวางอารีรัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามผ่านทาง Facebook ไลฟ์สดด้วยนะครับอมรินทร์ทีวีครับไปเริ่มกันที่ร้อยเอ็ดนะครับช่วงนี้เนี่ยเรื่องของเยาวชนก็ยังคงมีข่าวมาเรื่อยๆว่าความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
คนทำอายุน้อยลงทุกวันทุกวันอย่างเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดพ่อเอาคลิปมาร้องบอกว่าลูกชายเนี่ยอยู่มสามถูกรุ่นพี่มห้าเตะเสยคางหลายต่อหลายรอบแต่คดียังเงียบครับ
นี่ค่ะ
ครับสิ่งที่ต้องไปไขคำตอบก็คือสาเหตุที่ยังไม่ได้ออกมาอย่างแน่ชัดนะครับเรื่องนี้คุณผู้ชมครับพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุการณ์ที่จังหวัดนครปฐมโจเปิดศึกฟันอริเจ็บไปหนึ่งรายแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจรวบตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับทั้งหมดห้าคนช่วงหน้ากลับมาครับ
อืม
คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงใหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิก กลมกล่อมลงตัว ดำแบบ super rich espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำอย่างดื่มดำ ต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
All New Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยใหม่หมดหัวจรดท้าย กระบะใหญ่แชสซีใหม่ แถมลุคใหม่แต่เฟี้ยว เปลี่ยนยกเครื่องใหม่ยกคัน All New Mitsubishi Triton
Mitsubishi Motors.
ทริปสองเดือดใน สี่ วัน ซัดกันมัน อีสานปะทะเหนือ นำทัพโดย นันทขว้างศรีลาสุนทร ชม สอง เกมเดือด นิวคาสเซิลปะทะเอเวอร์ตัน และศึกแดงเดือด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสดลิเวอร์พูล พร้อมทัวร์ สาม เมืองใหญ่ช็อปเสื้อบอลและร้านอาหารดังๆ ที่เหล่านักเตะชื่นชอบ สองถึงเก้า เมษายนนี้ สนใจติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด สอง
หรือว่า
นี่คือเอ็กซิมาผื่นแพ้ผิวหนังที่ไม่ใช่การติดเชื้อเป็นๆหายๆเกิดจากหลายสาเหตุ เช่นนี่ นี่
นี่หยุดเกา
บรรเทาอาการคันจากเอ็กซิมาภายใน สามสิบ นาที ด้วยบีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม ที่ปราศจากสเตียรอยด์และฟื้นฟูเกราะป้องกันผิว บรรเทาอาการคันจากเอ็กซิมาใช้บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม
สนับสนุนโดยใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครปฐมกลุ่มวัยรุ่นมีเรื่องกันอีกแล้วมีเรื่องกันคือขับรถไปแล้วคนที่บาดเจ็บเขาเปิดศึกยิงก่อนหลังจากนั้นถูกตามกลับมาเอาคืนถูกฟันและถูกยิงนะครับบาดเจ็บไปหนึ่งรายมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่จะเห็นภาพจังหวะที่เกิดเหตุนะครับแก๊ง
อืม ค่ะ